สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
10 อันดับของขวัญที่เด็กๆอยากได้ในวันเด็กปีนี้คืออะไร
เดี๋ยวเรามาดูอันดับ10กันเลยนะครับโอ้โหดูครับ
เดี๋ยวเรามาดูอันดับ10โอ้โห
ดูครับกล่องใหญ่แค่ไหนครับมาแกะกันเลย
โอ้
อ่ะ
โอ้ไทเกอร์โหดอะไทเกอร์โหดอะแม่โอ้มาซาตูม โอ้โหไฟลุกขึ้นเลย
อมยิ้มนะครับนี่
ไปเลยครับนี่
มันคืออะไร
แล้วก็มันจะมีอมยิ้มแบบไดโนเสาร์มีอมยิ้มแบบโค้กเป๊ปซี่ด้วยนะครับ
อุ้ยอมยิ้มเต็มอันนี้เลย
อมยิ้มไดโนเสาร์
อันดับ10ได้อมยิ้มนะครับนี่
ได้อมยิ้ม
มาดูอันดับ9กันเลยนะครับนี่
อันดับ9
จะเป็นอะไร เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับนี่
หนูเห็นแล้วหนู
คือ
ตุ๊กแก
โอ้
โอ้
คือขนมนะครับนี่
โอ้ my god
ทิกเกอร์ชอบอันไหน
ขนมเยอะเลย
เอารสชาตินี้
นี่นะครับอันดับ9คือขนมนะครับเราไปดูอันดับต่อไปกันเลย
มาเอมาเอมาเอ
มันจะคืออะไร เราจะมาค่อยๆแกะ
โอ้มันรู้จะกินจุมาจะตูมเรียบร้อยจะเป็นอะไร
ได้ พริก
ย่อยอชอบเป็นสายย่อเฮ้ยไม่เอาคินเนอร์จอยมาฉันเหรอ ช็อกโกแลตนี่นะฉันก็ชอบกิน ชอบสี่อันนี้
ไหนขอดูหน่อย
อันนี้อ่ะชอบสี่อันอ่ะ
อ๋อ ชอบช็อกโกแลตแบบนี้เหรอ
อันดับ8คือช็อกโกแลตนะครับอันดับต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันเลย กล่องดูมีความหนักด้วยนะเนี่ย
โอ้
อันนี้คือของนาย
โอ้ยไม่ใช่ มันจะเป็นตัวอะไรก็ได้
โอ้โห
ตัว
อันดับ7ได้แก่
ไม่ชอบหรอก ไม่ชอบ
ชอบไหม
หนูอยากได้ตุ๊กตามากกว่า
อันดับ7ได้แก่เจ้าหญิง
โหไม่อยากได้อ่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ใช่ เพราะมันโคตรน่าเกลียด
7คือเจ้าหญิงนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันเลย แกะ ชิง ชิง
โอ้ no หายไปแล้วเหรอ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย มายากล
นี่นะครับแล้วก็มีโดราเอมอนด้วย นี่ ตัวใหญ่เลย6คือตุ๊กตานะครับอันดับต่อไปจะคืออะไรไปดูกันเลย เปิดออกมา นี่สกุชชี่
สกุชชี่สกุชชี
หลายตั่วเลย นี่
แม่เล
กุชชี่เต็ม็เลย
ก วิ่งเอาตัวนี้
ซาลาเปา มีไส้กรอกด้วยแล้วก็มีไอ้ตัวนี้
ไส้กรอกเหรอขนมปัง
อันดับ5คือสกุชชี่นะฮะ
อันดับต่อไป
นี่ดู
คือ
อันนี้ไม่ค่อย slow อ่ะอันนี้ slow กว่า
อันนี้สองอันนี้ slow กว่า
ไหน
สองอันนี้
อุ้ยไม่ค่อย slow เลย
ตัวนี้ slow slow
อันนี้ slow กว่า
slow Slow มากกว่าไหม
อันดับ4จะคืออะไรมาดูกันเลยนี่
แกะมาแรงไหมล่ะ
ชิง นี่ทิกเกอร์ใส่ไป
โยริแคนโอ้ย ชอบเบา
นี่ ทิกเกอร์ก็ใส่ไป
ชอบเบา
ติ๊กเกอร์ลองใส่ดิ
ทิกเกอร์ใส่
ตัวเบาอะ เบามันอยู่ไหนแม่
อันดับสี่คืออะไร โพนี่
โพนี่
ตัวนี้เหรอ
โพนี่กับยูนิคอร์น
ตัวนี้
อันดับ4คือโพนี่กับยูนิคอร์นนะครับนี่อันดับ3จะเป็นอะไรไปดูกันเลย
เดี๋ยวมันไม่มีอะไรเลย
หุยเขาไม่แทงทะลุ แกะออกมา เอ้ยแข็ง อุ้ย
อยากได้ตัวลูกกับแม่อยากได้ตัวลูกมัน
นี่เยอะเลยอุ้ย นี่มัน
อันดับที่3
อันดับที่3คืออุ๋งๆนะครับนี่อันดับที่2จะเป็นอะไรไปดูกันเลยอันดับ2แล้ว
เฮ้ยอันดับที่10มันเป็นอันดับสุดท้ายนะ อันดับ
เฮ้ยทิก อ่ะมาดูกันจะคืออะไร
อะไรฮะ
นี่ทิก เอาออกไปนี่
เขาได้หนูได้อะไรอ่ะ
เป็นบรรดาพวกนี้
เดี๋ยว
ของเล่นนะครับนี่ของเล่นหลายอย่างเลย แล้วก็มี นี่
อะไรอ่ะเดี๋ยวอันนี้ขออันนี้ก็ได้ ไหนอ่ะ
อันดับที่2คือของเล่นนะครับแล้วก็มี LOL ด้วยนะครับนี่ แล้วก็มีไก่หก
<laughs> มันกิน LOL มันกินอันกลมๆ
แบบไม่อยากจะโม้ครับอันดับหนึ่งซื้อแบบขายได้ในราคาแบบ500 ล้านกว่าบาทเนี่ย นี่นะครับมาเดี๋ยวแกะให้ดูเลยโห ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ ไหน มานะครับอันดับหนึ่งต้องการอะไรครับ
อันดับหนึ่งที่เด็กๆต้องการคือ
ยังมีชั้นรองด้วยเอาแล้วอันนี้น่าจะลึกลับมาก อันดับหนึ่งจะคืออะไร คือ
แม่มันมีหนังอะไรเรา
โทรศัพท์มือถือนะครับนี่ คือ อุ้ย นี่นะครับอันดับหนึ่งคือโทรศัพท์มือถือนะครับนี่
แม่
รุ่นอันดับหนึ่งได้แก่
เอ
Oppo A3s นะครับนี่คือโทรศัพท์มือถือ
Oppo A3s
นี่นะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้
อยากได้อ่ะ
ทิกเกอร์
อยากได้ไว้เกมเราบอกแล้วก็อยากเล่น
นี่ สันมันเด็กนะครับบ๊ายบาย